มื้อนี้อยากกินแกงหัวปลีแหละครับ ใส่ปลานิลนี่แหละ ปะ ลุย แซ่บๆ
มาเบิ่งในส่วนวัตถุดิบเครื่องปรุงเฮ็ดแกงปลานิลใส่หัวปลีครับมื้อนี้ครับ ปลานิลครับ พริกหอมแดงตะไคร้โขลกไว้เรียบร้อย ผงนัวเราครับ แล้วก็ปลาร้า หัวปลี ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ครับ ปะ ลงมือเฮ็ดกันเลยครับ
เครื่องลงไปคั่วเลยครับ พริกหอมแดง ตะไคร้ที่เราโขลกไว้ลงไปคั่วเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ ใส่ตามปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ตามวัตถุดิบที่เรามี หรือว่า <coughs> แล้วแต่พี่น้องมักน้ำน้อยน้ำหลายครับ ใส่ปลาลงเลยครับ ไม่ต้องรอจ้า ใส่ลงเลย ปรุงเลยนะครับ แบบรวดเร็วครับ ปลาร้าใส่ไป 1 ช้อนครับ แป้งนัวครับ ไผมักนัวๆก็ใส่หลายได้ครับ ผมใส่นิดเดียวนะ นิดหน่อย ใส่หัวต้นหอมลงไปนะครับ ตรงเหง้ามันครับ มันจะได้สุก มาครับ ใส่ผัก ใส่หัวปลีลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาใส่พร้อมกันเลยนะครับ โอ้โห เน้นผัก เอ้ย อย่าคนถืกปลาหลายเด้อครับ มันเหลือมันปลา เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ แกงปลานิลใส่หัวปลีครับวันนี้ ตักได้เลยครับ โอ้โห พอใส่อยู่เนาะ ล้นแน่นอนครับมื้อนี้ ฟุ๊บ ตักเลยครับ คือเก่าครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮักแพงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีเมนูเด็ดก็คอมเมนต์มาบอกกันนำนะครับ ขอบคุณคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ ตักก่อน ตักก่อนครับ เดี๋ยวขอจัดใหม่ก่อน จัดให้มันสวยก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาครับ แป๊บนึง จัดหน้าตาสีสันก่อน